เอาคุณตั๊กครับเรามาพูดถึงเรื่องจิตรกรรมฝาผนังคุณบ้างดีกว่าจำได้ว่าตอนที่มาแรกๆเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นี่ตอนนี้ยังเละๆเทะๆอยู่เลย
ครับ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยครับ
อ่า
มันมีที่มาแล้วก็ที่ไป เพราะว่าตอนแรกๆฮะ
เอาที่ไปก่อนครับ เอาที่ไปก่อนแล้วค่อยมาที่มาครับ
ที่ไปก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
มันเลอะ
อ่าโอเค
มันเลอะมาก
อืม
แล้วก็
มันเลอะทำไมมันถึงเลอะตอนนั้น
อ่านี่ไง
อืม
ที่มาแล้ว
ครับ
มีรายการรายการหนึ่งครับ
ครับ
มาถ่ายทำที่บ้านของหนู
อืม
มาถ่ายเสร็จ แล้วเขาก็มาเขียนกำแพงหนู แล้วก็ มีเพื่อนๆมีพี่ๆ
เออ ครับ
มาเยี่ยมบ้าน
อืม
อ้าว เห็นคนนี้วาด เห็นคนนั้นวาด
วาดบ้าง
ก็เลยวาดกันเต็มผนังเลยครับ
เลยเละเลย
ใช่ เลยเล่นเลย วันนี้เองก็เหมือนกันตั๊กขอกราบพี่น้องเลยนะครับ
ครับ
อย่าวาดแล้วนะพี่ หลายหมื่นอยู่นะ
<laughs> ที่ว่า
ค่าสี
คราวก่อนที่ทำไปหลายหมื่นแล้วเหรอ
ค่าจ้างมาวาดใช่ฮะ เพราะว่าหนูต้องไปจ้างเข้ามาวาดนะพี่
อ๋อ เออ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 
ออกแบบในคอมพิวเตอร์กราฟิกก่อน
เออ
พอเรามาดูปั๊บโอเค โดนโดน โดนปั๊บ เราก็ถึงจ้างเข้ามาวาดต่อ
อ่าแล้วปัจจุบันก็เป็นอันนี้ก็คือจ้างมาล้างอันเก่าออกหมดแล้วก็วาดใหม่
ใช่ครับ
มีแรงบันดาลใจอะไรมาถึงออกมาเป็นรูปแบบนี้
มีแรงบันดาลใจคือ ผมชอบลายเส้น
ลายเส้น
ลายเส้น
ที่เป็นเส้นดำๆไม่มีสีว่างั้นอ่ะอ่า
ใช่เส้นดำๆ คือ ได้เห็นภาพมาจากร้านอาหารเกฮาว
อ๋อเอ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 อครับ
ร้านอาหารเกฮาวก่อน เฮ้ย สวยดี
อืม
สวย ก็เลยเกิดเป็นไอเดีย แล้วก็เลยจ้างเข้ามาวาดแบบนี้ครับ
อืม โอเคเราก็จะเห็นมีภาพผู้ชายผู้หญิง
อ่า
มีข้อความฝันให้ไกลไปให้ถึง
สโลแกนใช่ เป็นความเชื่อของเรา
นี่คือความเชื่อของคุณตั๊กเลย
ความเชื่อของผมคือเราคิดว่า เราเองก็เกิดมาชีวิตหนึ่งแล้ว ชีวิตของหนูเองก็เปรียบเสมือนกับว่าแมวเก้าชีวิต
อืม
มีทั้งล้ม มีทั้งลุกขึ้นมา
อืม แล้วก็ล้มอีก
ล้มอีกแล้วก็ลุกขึ้นมาได้อีกใช่ใช่
ขึ้นมาใหม่ได้อีกอืม
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรามีความฝันแล้วว่าเออเฮ้ยเราจะทำสิ่งเนี้ย
อืม อืม
ฝันให้ไกลดิ แล้วก็ไปให้ถึง
ก็คือพยายามไป
ใช่สโลแกน
มุ่งเข้าหาจุดมุ่งหมายเราให้ได้คืออย่าท้ออย่าท้อแท้อย่าท้อถอย
ใช่ใช่ ใช่ถึงแม้ว่าเราอาจจะทำมันไม่ได้แต่ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าเกิดว่าเราฝันแล้วเราได้ทำ
อย่างน้อยก็ได้ทำ อืม
ขอแค่ได้ทำครับพี่น็อต
อ๋อนี่ก็คือมีสโลแกนประจำใจก่อนออกจากบ้านเราก็จะเห็นฝันให้ไกลไปให้ถึงเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของคุณตั๊ก
ใช่ ใช่ครับผม
ทุกๆวันนะครับแล้วก็มีรูปผู้หญิงด้วย
รูปแฟนผมครับ
อ๋อนี่คือแฟนเลยเป็นความรักเลย
เอซี่ใช่ฮะ ใช่ พี่น็อตเองก็เคยเจอแล้ว
เคยเจอแล้วครับเคยเจอแล้วพูดกันไม่รู้เรื่องฮะ
ครับผม ใช่ฮะ
เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องครับ
ใช่เพราะผมเป็นคนบ้า
ฮะ ใช่ครับ <laughs> ไม่อยู่กับมันได้ยังไงฮะ ก็ดีใจกับบ้านใหม่ของน้องตั๊กนะครับวันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชมบ้านตั๊กบริบูรณ์แล้วแต่ยังไม่จบแค่นี้นะ
อยู่ได้ ครับผม ครับ ยังไม่จบฮะ
ยังไม่จบแค่นี้
มองกล้องนิดหนึ่งฮะ
มองกันไง
โอเค
สวัสดีคุณผู้ชมครับ <laughs> จากพี่มาบ้านตั๊กหลายๆครั้งนะ
ครับ
พี่ก็เห็นบ้านตั๊กเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก
ใช่
ไม่ไม่เคยมาแล้วไม่เคยเห็นรกเลยสักครั้งเดียวอ่ะ
สิ่งสำคัญเลยนะครับอยู่ที่ตัวของเราเองก่อน
อืม อืม
ว่าเรานั้นต้องเป็นคนที่สะอาดสะอ้าน
ตั๊กเป็นคนสะอาดอะครับ
มี มีระเบียบครับผม
ตั๊กเป็นคนมีระเบียบอะครับ
ใช่ฮะ
ครับต่อครับ
เรื่องจริงครับ
จริงเหรอ
เรื่องจริง
แต่คนเห็นตั๊กภายนอกเป็นคนแบบกักขละ
กักขระ
อ่ากักขละมากเลยแต่ชีวิตจริงเวลาอยู่ในบ้านเนี่ย
อ่า ซกมก เป็นคนที่สะอาดมาก
นี่คือเป็นการแสดงตัวตนของตั๊กแบบแท้จริงนะเวลาคนอยู่บ้านก็จะเห็นพฤติกรรมแล้วก็นิสัยแท้ๆของเขาก็จะเห็นได้ว่าบ้านเขาเรียบร้อยจริงๆ
ครับ ครับผม
แต่ที่พี่สังเกตนะตั๊กไม่เคยซื้ออะไรเพิ่มเลย เทียนเนี่ยตั้งแต่บ้านวันแรกเสร็จเนี่ย
ใช่
ใช้ยังไม่ใช้เลยครับคุณผู้ชมครับฝุ่นเกาะตึมเลยฮะ
ใช่ฮะ ครับผม
บ้านตั๊กเหมือนสตูดิโออ่ะ
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหม
สิ่งสำคัญเลยอยากได้แบบนี้สิ่งสำคัญเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม
ไม่มีเงินครับผมเพราะว่า
ออกแบบครั้งแรกจ่ายหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
ไม่มีเพิ่มเติมอะไรแล้ว
ใช่
ตังค์หมดแล้วจริงๆเออ
เรื่องจริงครับเพราะตอนแรกๆเนี่ยคืออนุกะว่าจะทำแค่ประมาณ
ห้าหกแสน
ใช่
อืม
แต่เนี่ยมันปาเข้าไปล้านหนึ่งแล้วนะ
ถ้าตกแต่งบ้านอย่างเดียวล้านหนึ่งไม่รวมไม่รวมค่าบ้านนะเออ
ใช่ ไม่รวมค่าบ้านนะ
แล้วตกแต่งได้แค่สองชั้นด้วยไม่รวมชั้นสามเออ
ใช่ใช่ทำมาเสร็จปั๊บคราวเนี้ยมันขึ้นมาแล้วล้านสอง
เอาเพิ่มอีกเออ
ล้านสาม จนสุดท้ายมาจบที่ล้านห้า
สุดท้ายจบที่ล้านห้า
ล้านห้า
รวมตัวบ้านอีกสามล้านหก
ค่าตกแต่งบ้าน ใช่
เป็นห้าล้านหนึ่งแล้วนะ
ครับผมครับ
ขายเท่าไหร่
อ่ะสองล้าน ไม่มีคนจะซื้อด้วยครับผมสไตล์แบบนี้ จะมีใครมาซื้อพี่น็อต
อาจอาจจะมีคนชอบแล้วกันอาจจะอาจจะมีคนชอบพี่ก็ชอบนะสไตล์แบบนี้แต่ว่าอยู่จริงๆก็คงจะนะเราก็แก่แล้วอะ
อ่า มันใช่ใช่
มันเหมาะกับวัยรุ่นนะแต่โอเคบ้านตั๊กก็สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนบ้านนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีนะครับน้องตั๊กบริบูรณ์นะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้านะครับน้องตั๊กก็ยังคงอยู่กับเรานะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มากมายเลยห้ามพลาดนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการ
ใช่ครับ ครับ
Guest House by ธอสได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงตรงทาง Travel Channel True Vision เจ็ดสิบสาม แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
พูดเก่งมากเลยเนี่ยเป็นพิธีกรที่เก่งมากเลยเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ตั๊กครับ
정지된 하늘과 새로운 날 모래사장의 너 난 당신만 보여 나 잡아봐요 날 안아줘. Love me, love me. Go honeymoon. Love me, baby. 널 사랑해요.